อยู่ในความสงสัยและงุนงงค่ะว่าเอ๊ะนี่มันคืออะไร
เออ ว่า
มีสาวคนหนึ่งค่ะที่จังหวัดชลบุรีเขาก็ไปซื้อน้ำอัดลมแบบกระป๋องคุณพ่อ
เออ อืม ๆ ครับ
นี่เลยจ้ะพอเทๆออกมามันกลายเป็นสีแบบดำๆอ่ะคล้ายๆกับราหลุดออกมาจากกระป๋องค่ะ
ยังไง อ้าว เป็นอะไรอะ เออ
และเขาก็เลยสงสัยทำยังไงล่ะตัดกระป๋องเลยค่ะ
อื
ตัดกระป๋องออกไปมันเห็นแบบเป็นแบบคราบสีดำๆติดนิ้วมาเลยอ่ะคุณพ่อคะเขาก็เลยมาโพสต์ใน
มครับ เออ เออ
Facebook ส่วนตัวของเขาชื่อว่าน้องธิดากับพี่นาวา แล้วถามว่าทุกคนมันคืออะไรใครรู้บอกทีเนี่ยมันออกมาจากกระป๋องน้ำอัดลมอ่ะคุณพ่อ
เออ ครับ อืม
แล้วคือเขาเล่าให้ฟังเลยนะว่าเขาเนี่ยไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อมา มาถึงด้วยความหิวน้ำเปิดแล้วก็อัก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 ด้วยความสดชื่นอย่างกระหายน้ำกินไปจนจะหมดแล้วค่ะ
อา เจอเลย อื มครับ
ด้วยความที่มันใกล้หมดแล้วก็เลยจะเก็บกระป๋องเนี่ยเอาไว้ขายไง
เออ
ก็เลยเทน้ำที่เหลือทิ้งมันกลายเป็นคราบดำๆแบบนี้ออกมานะคะ เขาเลยตัดสินใจเนี่ยแหละค่ะผ่ากระป๋องออกมาดูนะคะ และตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไร
อา
สอบถามไปที่เพจของน้ำอัดลมยี่ห้อเนี้ยก็ยังไม่ได้รับการตอบรับแต่อย่างใดนะคะ ก็เลยอยากให้บริษัทเจ้าของสินค้าเนี่ยตรวจสอบสินค้าให้ดีก่อนถึงผู้บริโภคสักนิดนึงนะ
อื มครับ
แล้วก็อยากจะฝากเตือนผู้บริโภคด้วยเวลาซื้อมาทานซื้อมาดื่มเนี่ยเทใส่แก้วหน่อย
อ้าว
หรือว่าตรวจสอบหน่อยเพราะด้วยความที่ภาชนะเนี่ยมันเป็นแบบทึบ
อืมครับ
อาจจะเจอแบบเขาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันนิดนึง แล้วก็เจ้าของบริษัทก็อย่าลืมออกมาชี้แจงสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
อ๋อครับ <chuckles>
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง